มาหลายเลย เอากล่องเขาในติ
บ่ได้เขาในมันเขาจะเปิดมุ้งออกได้นะพญาก่อน สวัสดีครับ มื้อนี้มีโอกาสดีได้มาจับผึ้งออกจากตู้กับข้าวฮ้างเพิ่นครับ ก็สิได้ให้ย่าพ่อผู้เป็น เพิ่นเป็นข้าราชการเกษียณ เพิ่นอยากเอาไปไว้อยู่สวนปาล์มของเรา
นี่บ้านจอมศรี
บ้านจอมศรี บัดนี้ก็เลยสิพาลาวมาจับย้ายใส่กล่อง แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังกางมุ้งอยู่ เพราะว่ามันค่ำแล้ว ย้านมันหานางพญาบ่เห็น มารับชมรับถ้าเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าต้องเอากล่อง เอาอีกแม่กล่องหนึ่ง
ฮะ
ให้ได้จากสองกล่อง
มันบ่มี โอ้ เอาใส่อันข้างๆ เอียงๆ ได้อยู่ดิพ่อ
ฮะ
ใส่เอียงๆ ข้างได้อยู่ ใส่ได้บ่
กล่องน่ะ
ฮะ
บ่เป็นตาใส่
เจ๊ เอียงข้างอ่ะ
ครับ
ของเขาอ๋อ คือมีมด
มดมาไต่ติ
มดดำ มดไว มดตัวนี้
โอ้ย พ่อจับกล้องถ่ายได้บ่
หากบ่เป็นเด้
ถ้าบ่เป็นก็ถามกันไปซะแล้ว
เอามาเป็นเด้ เอาไปเห็นบัตรตัวละคร เอาสูงกว่า
เอาเถอะป้อนเขามุ้งเบิ่งนะผมว่าตั้งแต่บ่บังจอมันเดี๋ยวเห็น
ครับ ครับ
อย่าให้มันเหลี่ยม อย่าให้มันเหลี่ยมหลาย
กล้องเอาเข้าบ่พ่อ
กล้องนี้ผมยังบ่เอาเข้า ผมจะปาดล้างให้ดีก่อน จั่งไปใส่ค้อนทีหลัง พ่อมาทางพี่ก็ได้ค่ะ
หาหมองโอ้ นี่ อ๋อ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ครับ
นี่คือการสาธิตการเอาผึ้ง
มีน้ำหวานเนี่ย
เอออันนั้นมีน้ำหวานดูหัวใหม่ๆนึงเด้อพ่อ
น้ำหวานอยู่
เออน้ำหวานใหม่ๆด้วยนะพ่อ
น้ำหวานใหม่ๆปิดตาแล้วครึ่งนึง อันนี้ก็เป็นน้ำหวานหัวแรกไง
เออพ่อยัดเจ้าพ่อผึ้ง เออมาเอาผึ้งย้ายผึ้งไปอยู่พุ่นละหม่องมัน อุดมสมบูรณ์พุ่นบัดนี้
เราอยากได้ไปไว้สวนปาล์ม
เอออยากได้ไว้สวนปาล์ม
เรามีปาล์มหลายไร่
ผสมปาล์ม มันเฮ็ดใหม่หมดเลยตัวหัวมัน
ครับ
เออ
มันอยู่หลายรอบตัวนี่
ตายแล้วเว้ยมันขาวๆเป็นไงโอ้โหงั้นคนละอัน
เดี๋ยวหานางพญาก่อน
โอ้หัวใหม่งาม
พอเวลาเลี้ยงอยู่ก็ต้อง
กำลังเฮ็ด
เลี้ยง เลี้ยงตามคิวมันดิ
โอ้
เวลาเข้าไปใส่ค้อนน่ะ ต้อง
โอ้เลี้ยงตาม
ต้องเอาตามมันนะมันตามมัน
มัน
ตามมันจับอยู่เนี่ย
มันก็เฮ็ดหนึ่งสองสามเหมือนกัน
ครับ1 2 3มันก็เลี้ยง1 2 3กันเขาให้ แบบอื่นมันบ่อยู่ มันสิลง
ได้ฐานหนึ่งแล้วพี่น้อง กำลังเป็นฐานสอง ฐานสองหานางพญา
ช่วงนี้น้ำ เอา
ก็หาหยัง โอ้สวยพี่น้องเอ้ย สวยแท้ ใหม่กำลังสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ
เออ ฐานที่สอง
เปลี่ยนเป็นสีข้างก่อน
พ่อยัดเด้อพี่น้องพ่อยัดเจ้าพ่อเพิง บ้านโนนงาม มาเอาบ้านนี้น้องน้ำแทงเนาะ
บ้านหนองบัวชิว
โอ้โหน้องปลาซิวน้องปลาซิว เขตสีชมพูครับพี่น้อง ฐานที่สาม โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย สวยงามแท้เลย พ่อยัดเจ้าพ่อเพิง
ที่หา
เซียนเพิง
ซ่านี่ หานางพญาเนี่ย
มาขอ แบ่งบุญจากเรา เอาความรู้จากเรา ให้ขอความรู้ โอ้ฐานที่สาม สันเอ้ยเสือก็บ่ให้มาอยากเข้าไปลุยนำกันก็ไปบ่ได้แล้วนี่ มาก็บ่บอกกัน ว่าสัน
แจ้งให้กันอยู่เนาะ
เออก็บ่แต่งบ่หนังให้กันปล่อยกันลุ่มใส่คักโพด รู้เรื่องเลยนี่ ถามอยู่ผมก็ถามพ่อผมบ่รู้เรื่องเนาะเอาไว้เดี๋ยว สามฐานที่สามที่สี่เลยเด้อน่ะ
สี่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออสี่ ห้าแล้วเอาห้า อ้าว ฐานที่หก โอ้มันกำลังก่อใหม่ เอา ตัวแบบไหนเนาะพญาก็สวย
ถือควนถือควน
เนี่ยเออ ว่าเหลื่อมตาเนาะครับ อืม อืมอืมอืม เอาละเอาละ แม่เอาไปนำบ่พอ
ไปตัวบ่ไปแม่เพิ่นเด้
โอ้เขาใส่ห้างแม่มันสิเข้าไปอันนั้นเองบ่
ไปจับนางพญาได้ไม่เข้าเอง
โอ้ มีตัวเดียวบ่พอ
ครับนางพญามีตัวเดียว
โอ้พอคนอื่นว่านางพญาเนาะ แม่พญา นางพญา ยายพญา หานางพญา โอ้สวยงามพี่น้อง ที่เราได้แล้วที่เจ็ดที่แปดแล้วจำบ่ได้แล้วมันหลายหลาย เอาฐานสุดท้ายดีกว่านี้ หุงกับบ่หุง อยู่ในมุมมืดพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่เห็นชัดเจนเท่าใดแล้ว พ่อยัดเจ้าพ่อเพิ่ง โอ้
มีแต่หัวน้ำก่อน
โอ้มันเห็ดไหมโอ้
บุยลูก
เห็นเปียเลย เออ เห็นเดี๋ยวเราพ่อมันบอกมาซอย เอาเฮ็ดจังไหน
บ่อยากเฮ็ดที่ออกมากิน หานางพญาป่ะเนี่ย
โอ้เอาโอ้ยังอยู่หันติ
ที่มีแล้วต้องหานี่ก่อน
โอ้ยเสียดายบ่มีสูตรเว้ย นี่อยากเข้าไปนำ
พ่อป้อนกล้องมาดูล่ะ
กล้องมันบ่
ครับเอากล้อง
เดี๋ยว
ผมเจอกล้อง
เดี๋ยวงดไว้ เดี๋ยวงดไว้ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวเอากล้อง
เดี๋ยววางไว้ก่อนโทรศัพท์อ่ะ
เอา
ผมบ่ไป
เอากล้องก่อน นี่นี่ เออนี่นี่นี่
นี่ยังล่ะ
เอาแล้ว ไว้แท้ เอาอันนั้นอันนี้
ไปจับถือมันละวะ
บ่
เอาใบไม้ห้าง